สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูเล็กค่ะ หน่วยวันนี้นะคะ นั่นก็คือปริมาตรน้ำค่ะเด็กๆ แต่เรื่องที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ นั่นก็คือ เรื่องการเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งต่างๆ ในภาชนะที่มีขนาดแตกต่างกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เด็กๆคะ เด็กๆเห็นแก้วน้ำทั้งสามใบไหมคะ แก้วน้ำทั้งสามใบ มีขนาดลักษณะที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆดูซิแก้วน้ำใบที่หนึ่ง แก้วน้ำใบที่สอง และแก้วน้ำใบที่สาม มีความจุของน้ำที่ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ แต่เด็กๆสามารถบอกได้ไหมว่าแก้วใบใดที่มีน้ำเยอะที่สุด เก่งมากค่ะ คือแก้วใบที่หนึ่งนั่นเอง และแก้วใบใดที่มีความจุของน้ำน้อยที่สุดคะ ใช่แล้ว นั่นก็คือแก้วใบที่สามค่ะ ถ้าเด็กๆมองด้วยตาเปล่า เด็กๆก็สามารถตอบได้เลยใช่ไหมลูก ว่าแก้วใบใดมีขนาดความจุของน้ำเยอะที่สุด เพราะว่าแก้วทั้งสามใบมีขนาดและ รูปทรงที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็เลยสามารถมองได้ด้วยตาเปล่าและก็สามารถตอบได้เลย แต่ถ้า แก้วทั้งสามใบที่ครูเล็กนำมามีขนาดไม่เท่ากันล่ะคะ เด็กๆจะสามารถแยกได้ยังไงว่าแก้วใบใดที่มีความจุน้ำเยอะหรือน้อย เดี๋ยวเด็กๆตามครูเล็กมาเลยค่ะ อ่ะ เด็กๆมาดูแก้วที่มีขนาดแตกต่างกันนะคะ เด็กๆดูซิว่าแก้วใบที่หนึ่ง แก้วใบที่สอง และแก้วใบที่สาม แก้วใบใดคะที่มีขนาดน้ำเยอะที่สุด ถ้ามองด้วยตาเปล่าเด็กๆอาจจะตอบแก้วใบที่สอง แต่ อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องก็ได้นะคะ เพราะว่า แก้วแต่ละใบมี ลักษณะ ขนาดที่แตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นความจุน้ำที่อยู่ข้างในก็จะไม่สามารถบอกได้ด้วยการมองเฉยๆนะคะ เรามาพิสูจน์กันว่าแก้วใบใดที่จะมีปริมาณน้ำน้อยหรือมากนะคะ ด้วยวิธีใดค่ะ อ่า การพิสูจน์ง่ายๆเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำแก้วค่ะ มาเลยหนึ่งใบ แล้วก็ลองเทน้ำแต่ละแก้วลงไปนะคะ เด็กๆก็ใช้ปากกาขีดค่ะ แล้วก็เขียนกำกับว่าแก้วใบที่หนึ่ง มีขนาดเท่านี้ แก้วใบที่สองมีขนาดเท่านี้ แก้วใบที่สามมีขนาดเท่านี้นะคะ เมื่อเด็กๆเทน้ำทีละแก้วลงไปแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้ขนาดของเขานั่นเองนะคะ แบบนี้เด็กๆก็จะได้รู้ว่าแก้วใบใดมีน้ำเยอะน้ำน้อยนะคะ ต่อไปเป็นการบ้านของวันนี้ค่ะ การบ้านของวันนี้นะคะ ครูเล็กอยากให้เด็กๆลองไปทดลองดูตามที่ครูเล็กบอกเมื่อกี้นะคะ ด้วยการให้เด็กๆหาแก้วน้ำที่มีลักษณะแตกต่างกันมาสามใบนะคะ แล้วก็ลองทดลองดูนะคะ หาน้ำมาเทใส่ให้มีขนาดที่เด็กๆมองว่ามันแตกต่างกันหรือเท่ากันก็ได้นะคะ แล้วก็ลองวัดดูว่าน้ำแก้วใบใดที่มีความจุที่เยอะที่สุดนะคะ เด็กๆจะทำได้ไหมนะ ครูเล็กรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปผลงานมายังไลน์กลุ่มห้องนะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ